นั่งมองดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มุกก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดคนเดียวค่ะ จังหวัดที่เราจะไปนะคะ นั่นก็คือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นรถไฟไปจังหวัดกาญจนบุรีกันอีกด้วย ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราไปกาญจนบุรีเนาะเราก็ขับรถส่วนตัวไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะนั่งรถโดยสารอื่นๆไปก็ได้ก็ ไม่เคยเที่ยวคนเดียวมาก่อนนะคะ ไม่เคยขึ้นรถไฟคนเดียวมาก่อน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เที่ยวคนเดียว ซึ่งมุกอยากจะบอกว่ามุกเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็คือแบบไม่ได้หลับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันภายในคลิปนี้นะคะว่ามุกเที่ยวคนเดียวแล้วจะเป็นอย่างไร ภายในคลิปนี้นะคะ มุกก็จะรวบรวมรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะ ในการเดินทางเนาะว่าเดินทางอย่างไรขึ้นรถที่ไหน ราคาเท่าไหร่จองที่พักอย่างไร คือทุกอย่างนะคะมุกรวมไว้ในคลิปนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบก็คือสามารถไปเที่ยวตามมุกกันได้เลย แล้วก็ใครนะคะที่มีงบน้อยนะคะ ก็สามารถเที่ยวตามมุกได้อีกด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยมุกลองคำนวณค่าใช้จ่ายก็คือแบบไม่ถึงไม่ถึง หนึ่งพัน นะทุกคนเอาจริงๆไม่ถึง เก้าร้อย บาทด้วยซ้ำไป ก็คืองบประหยัดมากๆนะคะ ใครนะคะที่แบบเอ้ยอยากพักผ่อนเนาะแต่ว่า budget ในการเที่ยวของเราเนี่ยมันน้อยมาก อยากเที่ยวแบบสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเนาะก็สามารถดูคลิปมุกนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวตามมุกกันได้เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปเริ่มขึ้นรถไฟกันเลยค่ะ ไปกัน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะลงกันตรงสถานีแควใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อนเนาะ ก็คือเมื่อกี้นะคะทุกคน แวะซื้อกาแฟ ไม่ใช่กาแฟสิ ช็อกโกแลตเย็น แล้ววันเนี้ยโชคดีมาก มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกคน และสิ่งที่ได้ก็คือเราได้ช็อกโกแลตเย็นมาสองแก้วค่ะ แต่ว่าเรามาคนเดียว เดี๋ยวเราจะไปหาเอ่อผู้โชคดีแล้วกันนะคะ ว่าใครจะได้ช็อกโกแลตเย็นอีกแก้วหนึ่งของไปนะคะ สวัสดีค่ะ คือว่าหนูซื้อช็อกโกแลตเย็นมาแล้วมันได้ฟรีมาหนึ่งแก้วอะค่ะ ให้ให้น้องได้ไหมคะหนึ่งแก้วค่ะ ได้ใช่ไหมคะ พี่เพิ่งซื้อมาเมื่อตะกี้เลย ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยิบให้นะคะ โอ้ ก็จะอยู่บนแพเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องพัดลมนะคะ และนี่จะเป็นที่นอนของเรา เขาก็จะมีที่นอนนุ่มๆให้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว อันนี้ผ้าขนหนูเนาะ หน้าต่างก็จะเป็นเอ่อวิวแม่น้ำเลยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้ดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า แต่ทำไมต้องมองวะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ตอนนี้นะคะมุกกำลังหามุมในการนอนค่ะทุกคน ซึ่งจากที่มุกลองนอนดูแล้วนั้น ณ ตอนนี้นะคะ มุกชอบนอนพื้นมากกว่าก็เดี๋ยวมุกก็จะนอนพื้นนะคะ จริงๆที่นี่เนี่ยเขามีเตียงให้ แต่ว่าเราไม่นอนค่ะทุกคน เราจะนอนพื้นค่ะ โอเคค่ะ จุ๊บ ไป นี่แหละอ้อที่ฉันต้องการ สบายมากทุกคน นอนพื้นก็คือแบบยังสบายเลยนะฮะ คือมุกอะมาเช่าห้องที่ Bamboo House มุกรู้สึกว่าพอมาเช่าที่นี่เนี่ยมันก็เหมือนแบบจบครบในหนึ่งเดียวแล้วนะสำหรับมุกเพราะว่าเหมือนกับในความคิดของมุกนะคะก็คือมากาญจนบุรีอะส่วนใหญ่คนเขาก็มาทำไมคะล่องแพกันใช่ไหมคะหรือว่าแบบนั่งแบบริมแม่น้ำซึ่ง Bamboo House อะก็คือติดกับริมแม่น้ำเลยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลยแต่ถ้าเกิดใครนะคะเป็นสายที่ adventure ชอบการผจญภัยนะคะก็สามารถเช่าเรือนะคะแล้วก็แบบพายเรือในแม่น้ำได้นะคะหรือว่าจะล่องเรือก็ได้เช่นกันหรือว่าใครอยากไปน้ำตรงน้ำตกก็สามารถนั่งรถไฟนะคะไปน้ำตกกันได้แต่สำหรับมุกก็ มาพักค่ะ สำหรับใครนะคะอยากเที่ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมุกก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะที่ที่มุกจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สองค่ะแล้วก็จะไปตรงเอ่อสะพานแม่น้ำแควนะคะถ้าทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสะพานแม่น้ำแควนะคะเดี๋ยวมุกเนี่ยจะพาทุกคนไปนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะของจังหวัดกาญจนบุรีเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นเนาะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมุกมาถึงที่พักปุ๊บก็คือแบบนอนนะคะตื่นมาอ่านหนังสือค่ะอ่านหนังสือเสร็จนั่งมองดูพระอาทิตย์ตกนะคะซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วคุณจะเห็นไหมนะนี่เราก็จะมานั่งริมแม่น้ำนะคะนั่งชมพระอาทิตย์ใกล้ตก สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะทุกคนวันนี้นะคะที่มุกมาเที่ยวคนเดียวมุกก็มาพักสองวันนะคะหนึ่งคืนตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้เช็คอินเอ้ยไม่ใช่ดิเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะเมื่อคืนก็โอ้โหหลับสนิทตลอดคืนเลยค่ะทุกคนนอนสบายมากเลยนะคะแล้วก็อากาศเย็นค่ะทุกคนเมื่อเช้านี้มุกตื่นมาอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสององศาค่ะก็คือ หนาวอ่ะ แบบหนาวยิ่งกว่าเปิดแอร์ เมื่อคืนมุกนอนเต็มอิ่มมากเลยนะคะ ไม่มีการฝันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็คือเตียงนุ่มนะคะ หมอนนุ่ม ลมพัดเย็นสบายนะคะ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งคืนเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมุกให้ดูเนาะ มุกก็เก็บห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ตึ๊ดตึ๊ดนี่นะคะ มุกก็เก็บห้องแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเช็คเอาท์ออกกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันเลยค่ะ นะคะ เราก็เข้ามาด้านในกันแล้วนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เขาก็จะเก็บเรื่องราวนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะทุกคน หรือว่าเครื่องจักรต่างๆ เรือสมอเรืออะไรอย่างเงี้ย ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ไว้ที่นี่นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น รถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนนะคะ โอ้ อ๋อ ญี่ปุ่น เจแปนิส ค่ะ
จุดแรกประสงครามโลกครั้งนี้นะครับ เป็นสะพานไม้แห่งแรกครับผม อันนี้เป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำแควแห่งแรกที่สร้างปีสองสี่แปดห้านะครับ
อ๋อ ตรงนี้เหรอคะ
เอ่อใช่ครับทางด้านในเลยครับผมสามารถเดินเข้าไปถ่ายได้นะครับ
อ๋อ ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ที่นี่แบบของจัดแสดงเยอะมากๆเลย จะเป็นเครื่องฉายภาพยนตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง นี่ซื้อของฝากไปให้พ่อแล้วก็แม่แล้วก็ตัวเราเองนะคะ แล้วก็ซื้อได้ตรงด้านหน้านี้เลย ที่ซื้อพวงกุญแจเพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี่ยมุกมาที่นี่แล้วนะ เก็บบันทึกไว้นะคะ นี่เราเดินอยู่บนทางรถไฟ ตื่นเต้น ระหว่างรอรถไฟนะคะ เราก็มาเดินเล่นกันบนรางรถไฟกันก่อนได้นะคะ ไม่มีใครกลับกรุงเทพเลยเหรอเนี่ย
รอไปก่อนนะมาคนเดียวเหรอลูก
ใช่ค่ะ หนูมาคนเดียวค่ะ
อ่าเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ มาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ รู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่น ทุกคนนะคะ ใจดีแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยสวยงามมากๆ เป็นพื้นที่แบบทางประวัติศาสตร์นะคะ ในสมัยก่อนเนาะ ถ้าใครแบบว่าเอยอยากเที่ยวกินลมชมวิวเอ่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ก็มาที่นี่กันได้ ใครจะซื้อตั๋วรถไฟนะคะ ขากลับเนี่ยเราก็ขึ้นไปบนรถไฟนะคะ แล้วเราก็สามารถซื้อตั๋วบนรถไฟได้เลยนะคะ จะมีคนที่เขาแบบว่าตรวจตั๋วอะค่ะ ถ้าเกิดใครจะกลับกรุงเทพก็บอกว่าเอ่อสถานีกรุงธนบุรี รู้สึกว่าค่ารถไฟแค่ ยี่สิบห้า บาท ยังไงก็วันนี้นะคะ มุกนะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับใครนะคะถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้มุกด้วยนะคะ ถ้าวันนี้เนี่ยมุกพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ